ใครเคยเจอปัญหาเสริมหน้าผากมาแล้วหน้าผากบวม วันนี้หมอทำคลิปอธิบายว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเสริมหน้าผากแล้วหน้าผากบวม บวมเกิดจากบวม บวมน้ำหรือว่าบวมเลือดหรือบวมจากหนองนั่นเองค่ะ ที่เราเจอบ่อยๆก็จะเป็นสองอย่างแรกก็คือบวมน้ำก็คือน้ำเหลือง สองก็คือบวมเลือดก็คือหลังผ่าตัดใหม่ๆนั่นเองนะคะ แต่กรณีที่สามเป็นหนองค่ะ หลายคนจะ โดยเฉพาะเคสที่เคยเสริมหน้าผากแล้วฉีดสารเหลวมาก่อนแล้วขูดออกไม่หมด แล้วมีปฏิกิริยาการอักเสบเป็นหนองขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งตกใจหลายๆคนบอกว่าหนูต้องได้ถอดหน้าผากออกแน่นอนแล้วก็ถอดพัก คือหมอเข้าใจแหละคือหลายๆท่านเสริมหน้าผากไปแล้วก็อยากได้หน้าผากโหนกนวลเนียนสวยแล้วก็อยากใช้หน้าผากออกงาน ถ้าถอดพักก็ต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าแผลจะหายใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าใครเสริมหน้าผากมาแล้วหน้าผากเป็นหนอง ทีนี้มาดูก่อนว่าเป็นหนองเป็นยังไง รูปนี้ รูปนี้นะคะ แบบนี้เราเรียกว่าหน้าผากบวมเลือด ดูดออกมาก็จะเป็นเลือด รูปนี้ แบบนี้เรียกว่าหน้าผากบวมน้ำ ดูดออกมาจะได้เป็นน้ำเหลือง อย่างนี้เราเรียกว่าน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็รูปนี้แอนแอนแบบนี้เราเรียกว่าหนองค่ะ อันนี้คือหน้าผากเป็นหนองนะคะ จริงๆแล้ววิธีจัดการกับหน้าผากที่เป็นหนองเนี่ย วิธีหลักๆ standard ของเราเลยนะคะ เนื่องจากหนองเรารู้อยู่แล้ว ว่ามันเป็นการอักเสบและติดเชื้อ แต่มันก็มีบางกรณีที่เป็นหนองแบบไม่ติดเชื้อ เราเรียกเราเรียกว่า sterile pus นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากหนองที่มีการอักเสบติดเชื้อนั่นเอง วิธีเขาเรียกว่าวิธี gold standard ก็คือต้องถอดเอาหน้าผากออกมาก่อน แล้วก็ทำความสะอาดล้างโพรงหนองออกให้หมดค่ะ ล้างแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นให้ยาฆ่าเชื้อทางกระแสเลือด แล้วก็การทานยาฆ่าเชื้อควบคู่จนกว่าหนองจะแห้งนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้อย่าเพิ่งตกใจ ถ้าสมมติว่ามันจะมีบางกรณี ถ้าขอร้องจริงๆ เราไม่อยากถอดหน้าผากออก เราก็จะมีวิธีง่ายๆ อีกเช่นกัน แต่มีข้อแม้ว่า เรามีข้อแม้ว่านะคะ คนไข้จะต้องเข้ามารับการฉีดยาฆ่าเชื้อทางกระแสเลือด ได้อย่างต่อเนื่องติดต่อกันอย่างน้อย สาม วัน สองถึงสาม วันนะคะ ควบคู่ด้วย และแบบที่สองก็คือ ถ้าให้การรักษาแบบเขาเรียกว่าการรักษาแบบประคับประคอง แล้วมันไม่ดีขึ้น เราต้องถอดหน้าผากออกแล้วก็ล้างและพักหน้าผากนั่นเองค่ะ วิธีที่ว่านี้ก็ใช้วิธีง่ายๆ ก็คือการ aspiration ก็คือใช้เข็มฉีดยาแบบนี้ค่ะ ดูดไป ดูดเอาหนองออกมาให้หมด ใช้เข็มฉีดยา แล้วก็ใช้เข็มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดูดไปดูดออกมาให้หมด เราก็จะได้หนองออกมาหนึ่งถ้วยใช่ไหมคะ หน้าผากมันก็จะเริ่มยุบละ แต่มันก็ยังจะปวดๆบวมๆผิวก็จะแดงๆอยู่ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ น้ำยาที่เป็นส่วนผสมของ หนึ่ง ยาฆ่าเชื้อ ตัวหลักๆที่หมอใช้ก็กลุ่มเซฟาโซลินนะคะ สอง ยาชาก็คือไซโลเคนนั่นเองค่ะ แล้ว สาม มีน้ำเกลือนะคะ และ อ่ะเดี๋ยวเอาสามอย่างนี้ก่อน เราก็จะใช้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซีค่ะ เมื่อเราดูดหนองออกมาแล้ว เราก็ดูดน้ำยาพวกนี้ล้างเข้าไป สามร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อย ซีซีได้จะยิ่งดีนะคะ ดูดฉีดเข้าไปแล้วก็ดูดออก ฉีดเข้าไปแล้วก็ดูดออก ดูดจนกว่าน้ำที่ดูดออกมา มันจะมีความใสนั่นเองค่ะ มันจะมีความใสนั่นเอง แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะแช่น้ำยาที่ผสมไว้อย่างเงี้ยฉีดเข้าไปจับเวลาวันห้านาทีนะคะ อย่าลืมว่าในน้ำยาถ้าสมมติว่าเราดูดออกมาแล้วน้ำมันใสใช่ไหมในน้ำยามียาฆ่าเชื้ออยู่ เราให้น้ำยาฆ่าเชื้อมันออกฤทธิ์ได้ทั่วกับโพรงหน้าผากก่อน ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วดูดออกเป็นครั้งสุดท้าย ร่วมกับการให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือด แล้ววันพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าแผลแห้งดีไหม ส่วนใหญ่คนไข้ของหมอแล้วแผลจะแห้ง พอแผลแห้งเราก็จะนัดมาฉีดยาฆ่าเชื้อให้ครบสามวัน แล้วก็ให้คนไข้กลับไปกินยาฆ่าเชื้อต่อจนครบ สิบสี่ วัน ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไข้แผลแห้งดีนะคะ ในกรณีที่เป็นหนอง และไม่ต้องและไม่ต้องการถอดพัก แต่หมอย้ำก่อนนะว่าวิธีการถอดพัก และรอให้หน้าผากแห้งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า preservative treatment การรักษาแบบประคับประคอง เก็บไว้เฉพาะบางคนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวใครมีปัญหานานาปัญหาเกี่ยวกับหน้าผากเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องหน้าผากเป็นหนองไม่อยากถอดออกทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดเรื่องน้ำเหลืองคั่งที่หน้าผากทำยังไงดีกว่า คลิปนี้ไปก่อนค่ะหมอเบียร์ อัลโทเนียลสอง คลินิก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย